อันนี้เยอะแล้ว รับกัน
ไปแบ่งกันเอาเอง
อย่าตีกันนะครับกับข้าวเหมือนกันนะครับอย่าตีกัน
เขาเปิดขวดเปลือกไข่เดี๋ยวเจอทอดมัน
เอามีดมาด้วยหรือเอามีดมา มึงเดี๋ยวมึงเจอแต่กูแน่
นี่วันนั้นนะ
ลอยของกัน
วันนี้ผมมานิ่งนะครับ
ข้าวยังครับ
ได้เลยครับ
มาแล้วครับโอ้โห
คนข้างบนไม่ให้นะครับ
ใครยังไม่ได้กินข้าวมาเอาข้าวเลยนะครับมาเอาข้าวได้เลย
คนข้างบนต้องลงมาด้วยกันนะครับ
มา เจ้าเดิมอาชีวะเพชรบุรีครับ ครับไปทำมาจากที่เพชรบุรีเลยแล้วก็มาแจก ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
โอ้โหหากันวันเดียวลืมจิบแล้ว
แค่วันเดียวเลย
โอ้โหคนนั้นคนนี้ลืมง่ายจัง
กี่ชุดครับ
แป๊บนึงครับ
ข้าวใครเอาข้าวออกมาเอาเลยนะครับ
เอา3ชุดค่ะ
3ชุดนะฮะ
จ้าของอีกชุดหนึ่งแล้วก็ของนั่นอีกชุดหนึ่ง
ไม่มีเป็นชุดครับมีเป็นหอยนี่ครับ
อ๋อมีเป็นหอย
มีเด็กกี่คนครับเนี่ย
เด็ก2คน
เด็ก2คนอ๋อ
เนี่ย2ตัวเนี่ย
ไอ้หนูอดนมยัง
ยัง
บางคนอ่ะ ทั้งบ้านนะ
เอามาอีกอันหนึ่งของยายอีทอีกอันหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ยายนั่นเดี๋ยวเอามาล่องเรือด้วย
ยายอีทไม่ลง ไป
แหมห่างกันวันเดียวลืมกันได้ลงมาเลย ลงมาลงมา
แม่ตะขาบตัวเบลอเลย
โอ้ตายแล้วมันตายแล้วตะขาบไปพวกเรา
ปิดบ้าน นี่ไง ลงมาอีกแล้ว
เอาไปเพื่อเขาเอาไปเพื่อคนนั้นยังครับ
เรียนเลยไปไม่ได้
เอาไปเพื่อคนนั้นยัง
ยัง
ยัง
ก็บอกว่าอยู่ข้างบนไม่ให้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไปหยิบมาแจกข้าวเหรอ
ครับแจกข้าวครับ เอา3กองออกมาเอาเลยครับออกมาเลย
นี่เขา
หยิบให้หน่อยได้ป่ะมานี่ได้ไหม
กระทางกระทาง กระทางกระทาง
โอ้ยกระถางเยอะจัง
น้องหยิบตรง
แล้วโอ้ยจระเข้
เอากี่หอยดู
ไม่ใช่จระเข้ว่าทางจระเข้ เกาขาผมเนี่ย
เอาขอห่อหนึ่ง
ให้ยีสองชุดไป
อ๋อ อ๋อ
สองชุดอ่ะ
สองชุดสองชุด
ให้ยีสองชุด
ติดครับเนอะ
กี่วันแจกทีเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
เกินมา3คน นี่พี่ไปขึ้นบ้านเลยเดี๋ยวมันร้อน ไปเลยน้ำมันเยอะขึ้นไปเลย เนี่ยจะกลับบ้านกลับไม่ได้
เอาน้ำให้เขาด้วย
กลับไม่ได้หรอ น้ำมันจะมาบ้านนะ ของเทศบาลเหรอ
ไม่ใช่อาชีวะเพชรบุรีครับ
อาชีวะเพชรบุรีครับ
มาจากอาชีวะเพชรบุรีครับ
แล้วแต่ว่าที่เราทำได้หรือว่าไม่ได้
ไม่รู้ว่าในโรงเรียนมีคนอยู่เปล่าไม่ได้ไป
มี
แล้วเมื่อไหร่มาเนี่ยจะได้คอย ไม่ได้คอย
นี่แหละที่เทศบาลเนี่ยทางเราเนี่ยจัดไปให้เทศบาลแจก ที่เทศบาลก็ครัวอาชีวะนี่แหละ ครับ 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 ให้ดีเอากุญแจแอบไว้เรารู้กัน
ครับ
ป้าเอา
ป้า
เอากุญแจตึกเหน็บไว้เลยเรารู้กันนะ
นี่มาส่งเพิ่งส่งวันนี้เหรอ
ก็เพิ่งกลับไปเมื่อวานน่ะ
ไปแขวนไว้หน้าบ้านป้าจะไปโรงเรียนไปไม่ได้
เอามาอีกหน่อยได้ไหมครับผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ
ไม่มีอะไรมีแต่ร่องน้ำพี่บอก
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย
ถ้ามันมีอะไรผมไปแล้ว
เอากี่ชุดครับพี่
ฮะ
ได้ข้าวหรือยังฮะ รับแล้ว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 พี่เขารับแล้วพี่เรายำนงแจกแล้ว
อ๋อ
แหมคันนั้นแจก ตัดหน้าเรา
ประมาณหน่อย
โชคชัยอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อแล้วขยะอันนี้มันลอยขึ้นไปข้างบนได้ไงเนี่ย
แสดงนำรถนะเนี่ย
น้ำมันลงมาแล้ว
อุ้ย
ไม่เขาเห็นเด็กตะไคร่น้ำมันติดอยู่เนี่ย
รับได้
คนไป
ไปพร้อมๆกันดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าตรงไหนเขา มันซ้ำกัน
อาจารย์จีบไปยังไปแล้วล่ะ
ข้างหน้ารับเข้า
ได้ข้าวหรือยังครับพี่ เอาเลยครับ กี่ชุดครับ3ชุด
จอดก่อนเบรก
หลายชุดเลยค่ะ
กี่ชุดนะครับคนที่บ้านกี่คนนะฮะ
ที่บ้านมันก็มี 7-8 คนน่ะ
ก็ไป
น้ำ
แบ่งกันไปเอาไปเขาสัก10ชุดก็ได้ มีกี่คนนะ
มีเยอะครับอยู่หลายคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปแจกนั้นอยู่แล้วแค่ถาม
ครับ
เราจะแจกเด็ก
ตรงตึกเราเข้าไปแจกนั้นอยู่แล้ว
ถ้ามีเด็กกี่คนบอกกันเลย
เด็กหลายคนเลยอยู่กันเนี่ยเด็ก
เด็กกี่คนว่ามันแจก
แจกนมไปเลย
เดี๋ยวไปเด็กอ่อน
นี่ขาย
พอไหมนมพอไหมเด็ก คนละของ เด็กอ่อน
น้ำท่วมทำไมกันนะ น้ำท่วมเฉยๆยัง ไม่หยุดกันนะ
ลงมาเลยครับ
ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ ไปนู่นเลยไปนู่นเลย แจกข้าวครับลงมาเลยครับพี่
กระทางพวกหนากัน
ไม่มีไม่มี เนี่ยช่อง ตัวอะไรนี่ พูดให้ไพโรจน์กลัวไปได้
เราเดี๋ยวหยุดสักเดือน รอไปเดี๋ยวไปเขียนเลยแจกครับเรา เลยเนี่ยมาถึงก็ตั้มพลัง ข้อสมอง
ครับ อยู่กี่คนครับ
ตรงนี้แหละคะ4 คนค่ะบ้านนู้นอีก
บ้านนู้นเขารับไปแล้วครับรับไปแล้ว
ไม่แต่บ้านนี้ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะอยู่ด้วยกัน
สี่ทั้งหมดกี่คนนะครับสี่คน
นภัส
เอาน้ำ น้ำสองขวดสามขวดเอามาเลยเขาอยู่สี่
ตรง25 หมู่ 4ก็ออกไปไหนไม่ได้นะคะเลี้ยวไปทางนี้
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ติดต่อบ้านนี้ด้วยอ่ะเพราะเพื่อนบ้านกัน
ป้า
ดูแลกัน
มาอะไรเดี๋ยวเขาให้บ้านนี้ป่ะเร็ว ไปต่อข้างหน้าครับ
ไม่ให้เผื่อบ้านนี้เหรอคะบ้านนี้บ้านที่สอง
ตอนนี้กี่คนอยู่กี่คนครับ
นภัสลูก3 คน 6 คนค่ะนภัส
สองสี่เอาเนี่ยพอดีเลยครับ
นภัส
เอาน้ำใส่ผมสัก3 ขวดด้วย
อันนี้6 คนค่ะ จากหน่วยงานไหนคะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีครับ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ เก็บได้ยัง อ่ะเขามาแจกวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี
เนี่ยที่เราทำส่งให้เทศบาลแจกอยู่ครัวที่บ้านนี่
ตอนแรกเรามาตั้งฐานอยู่ที่โรงเรียนบางบัวทองเนี่ยครับทีนี้ ฐานมันพังไปแล้ว ครับ
หน่วยงานแรกนะคะที่เข้ามาหาเรา
อ๋อหน่วยงานแรกเลย
ที่เทศบาลแจกเนี่ยของเราเราตั้งครัวอยู่
เทศบาลไม่เข้ามาหาเราเลยเมื่อวานเราไปหาเขาก็ไม่แจกเราก็บอกว่าเขาจะแจกเฉพาะในตลาด
อ๋อ
อาชีวะทำวันละ4-5,000
ไม่ได้เลยค่ะเพราะเมื่อวานขนาดนายกขับเข้ามาในตลาดเราขอเราก็ยังไม่ได้เลยค่ะ เราไปดักกลางทางเราก็ไม่ได้
พี่ได้ข้าวยังครับ ได้แล้วใช่ไหมฮะ
เมื่อวานขนาดเราลงเทศบาลเลยนะคะ ขอไม่ได้เลยนายกขับเรือตัดหน้าเราไป
นายกขับเรือตัดหน้าด้วย
เนี่ยคนติดอยู่ชั้นบนเนี่ยเอาลงมาเอาข้าวเช่นนี่มาเอาข้าวมาแจก ลงที่ท่วมต้องหลังคา
เนี่ยแจกเนี่ยแจกเนี่ยแจกเนี่ย ครับครับครับ
อืม
วันนี้น้ำมันไม่ค่อยแรงนะวันนั้นที่ผมมารับเมื่อวานแรงวันนี้ แรงเลย
ว่านำกำลังลง
นี่
ผมไปถึงตรงนู้นป้ามันก็ตี
เออ
ทางนายตั้มกองก็เต็มปุ๊บตีทะลักครับ
ห้ามพกพาอาวุธ
นี่ฮะเราได้มี
โอ้โห เรียกลงมาเลยครับเรียกลงมาเลยครับ
513 513กูลงมาใครอยู่คอนโดลงมารับของคุณครู ถ่ายรูป คุณครูลงมารับของ มารับของแกคอนโด
เอา
ได้เข้าวิดีโอด้วย โอ้ได้เข้าได้อาบน้ำด้วย น้ำก็ไม่มีอาบด้วย
น้ำก็ไม่มีน้ำก็ไฟก็ดับ
อุ้ยมีนมด้วยเหรอคะ
มีนมด้วยใครมีเด็กบอกนะครับ
มีเด็กด้วย
มากลูกเล็ก มีเด็กเยอะ
ครับข้าวคนละกี่กล่องครับ
มาเลยค่ะ มาคบกันเลย
ขอนมเล็กได้ไหมคะ
ขอนมเล็กแต่ซอย
นม
นมรสเล็กช็อกโกแลตอะค่ะ
ช็อกโกแลตอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพวก
จ้า
อ่าครับ
โบนัสกินด้วยเด้อ
เอากูลงมา